ไปเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เข้าไปประเทศลาวได้ทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ หรือบางคนก็มาพูดเนาะพูดแบบมีมุกอะครับ มีตลกมีอะไรตรงนี้เก่งนะครับ เก่งที่สนุกสนุกสบายสบาย ขณะนี้ออสเตรเลียก็น่าจะประมาณบ่ายสองนะพี่เนาะทายนะครับแล้วก็มาชื่นชมมาอวยพรนะต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ทักทายมาแล้วก็อวยพรส่วนตัวอะไรมาเยอะๆตัวไปดูหน้างานนะครับครับผมขอบคุณมากคุณบ้านสวนเดี๋ยวผมก็จะลงกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะลงแล้วครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ AI มันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ครับมันอาจจะตรวจยังไม่เจอแต่ถ้าเขาเจอวันไหนแล้วก็อาจจะถูกวันนั้นแหละถูกเจาะถูกบล็อกถูกเตือนเนาะ ดีที่สุดเอาลากเอาช่วงที่มันเป็นช่วงที่อาจจะมีสาระนิดนึงก็ได้ตรงนั้นนะครับ ไอ้90 วิอะครับ90 วิเราก็ลองเลือกรถ ผลิตน้ำเนาะขอให้ มี กิจการที่ไปได้ดีเนาะยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะปีใหม่นี้นะครับอวยพรเนาะส่งกำลังใจคุยกันได้นะครับผมก็ไม่ได้มาทำไม่ได้มาเล่นหลายวันไม่ได้มาเล่นหลายวัน วันนี้ก็เลยมาเก็บแต้ม นะครับตอนนี้ช่องประสิทธิครับไอ้นั่นแหละเมืองเงินอะไรต่างๆตรงนั้นนะไปกลับได้ภูบนดอย <laughs> ไม่ดอยนะคุณช้างมันมีบางพื้นที่เป็นดอยเนาะแต่ว่าทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่อย่าทำแบบผมนะ <laughs> ทำแบบผมแล้วทำไม่ได้เรื่องอะ <laughs> ถ้าทำแบบผมนะ ผมนี่ขาดงานบ่อยนะฮะอย่างช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมก็ขาดไปตั้งหลายวันไม่ได้มาเล่นนะครับไม่ได้มาทำไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็เราทำคลิปทุกวันทุกวันแต่คลิปมันไม่ค่อยปังแค่นั้นเองถ้าคลิปปังตัวนี้มันก็ผ่านไปแล้วครับคลิปไม่ค่อยปังคลิปคนชมไม่ค่อยเยอะ ก็เลยมาบิณฑบาตเนาะก็ใส่ของกันทั้งหมู่บ้านนะครับทำโอ้ยได้เยอะเลยครับ มีพระเก้ารูป <laughs> แต่คนมาใส่ผมทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้ หรือบางคนก็มาพูดเนาะพูดแบบมีมุกอะครับมีตลกมีอะไรตรงนี้เก่งนะครับเก่งก็มาต่อกันง่ายด้วยพี่ไม่ได้ทำอ๋อพี่ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ นั่นแหละพี่ก็สนุกสนุกลองทำก็ได้พี่ <laughs> แต่พี่นางก็เก็บได้เยอะ7 เดือนผมทักทายสวัสดีปีใหม่ครับ ขาดงานไปหลายวัน <laughs> นึกว่าเขาจะไล่ออกแล้วยังไม่ไล่เออดีอยู่ วัดเยอะแยะมากแถวตัวเมืองเลยครับเดินติดๆเลยไม่ต้องใช้รถสนุกสนานเมื่อก่อนญาติเปิดห้างอยู่นาละห้างนาราน่านครับตอนนี้ไม่รู้ยังมีพี่นางมีอะไรมาทักทายอย่างเงี้ยครับต้องขอบคุณมากๆผมก็นี่แหละในเวลาผมก็ทำเนี่ยหมดเวลาแล้วไวๆแป๊บเดียวเองเป็นไอ้ GMP เนาะในการผลิตน้ำนะมันจะมีแบบแปลนมันอยู่ หรือเรามีแบบเราอาจจะไปให้ทางเภสัชของจังหวัดอำนาจอยู่ที่จังหวัดเนาะสจยามไลฟ์สดจะดีขอบคุณครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากครับ นะครับทุกท่านนะครับพยายามโอ้สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีนิมนต์หลายที่มั้งของอำเภอครับ ก็เลยมาไม่ได้ ส่วนผมก็เลยจัดวันที่ 2 กัน ก็ดีครับเนาะ ไม่ต้องไปแย่ง นะ ก็กลับบ้านมาเที่ยวกันเยอะ เขาไม่กลับกันนะครับ ผมว่าเศรษฐกิจมันน่าจะตกเยอะเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีใครกลับบ้านกัน รู้วิธีตั้งค่าหรือยัง นะ รู้วิธีตั้งค่าหรือยัง แต่ผมอีกนานนะ ผมอีกนาน แต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆ ผมทำนะ ไปสักการะในวัดต่างๆ แล้วมันสนุกครับในการเดินนะครับ เดินไปวัดนั้นเหมือนนึกถึงลาวครับ ลาวก็มีวัดติดๆกันเยอะเนาะนะครับ ขายดิบขายดี นะครับ แล้วก็ ร่ำรวยเงินทองนะพี่นะ สุขภาพก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เนาะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ร่ำรวยเฮงๆด้วยนะครับ พระคุ้มครองนะครับ โชคดี บางท่านก็ยังเกือบจะสำเร็จ หรือยังไม่สำเร็จ หรืออาจจะเป็นมือใหม่ก็ทำต่อไป นะ เดี๋ยวจักวันมันต้องสำเร็จนะ ในวันนี้ก็พรุ่งนี้หยุดไปเหมือนกัน บ้านสวนเหมือนกัน เหมือนกัน <laughs> ผมแย่กับบ้านสวนจริงไหม ก่อนผมได้ 20,000 ตอนหลังเนี่ย แต้มก็ลดหลังจากที่ได้ขึ้นมาเยอะ ตอนนี้ลงไปอีกแล้ว ไม่เป็นไร ก็มาสะสมใหม่ ทำใหม่ คุณทนายผ่านแล้วใช่ไหม ยังตีบทไม่แตกอะครับ ก็พัฒนาการทำคลิป ต่อ ก็บางครั้งมันทำแบบแหวกๆ ก็ทำสุขทางใจอะครับ เป็นความสุขทางใจ ท่านที่นับถือศาสนาอื่น เช่นศาสนาคริสต์ ศาสนาอื่นก็ทำตามหลักศาสนา มันเป็นการแสดงตัวตนของเรา แล้วเขาเปิดการมองเห็นดีมาก ได้เยอะด้วย แต้มก็ได้เยอะด้วยนะ ถ้ามีเวลานะ ก็ไลฟ์สด ผมมองว่า ทุกท่านที่ทำได้ เพจผมก็สร้างไว้ แต่ผมทำไม่ไหว เพจผมสร้างไว้ตั้งหกเพจ ก็ปลอดภัยหมดทุกเพจเลยครับ แต่ปัญหาคือ <laughs> ไม่ได้ลงข้อมูลในเพจเลย ผมก็ใส่มาม่าใส่นมนะครับ ก็โอเคอยู่ ทำบุญเช้าวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าอิ่มความสุขและเที่ยวมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันนะ แต่วัดก็ยังเป็นจุดศูนย์รวมที่ดีอยู่ครับตอนนี้นะ วัดก็น่าเที่ยวส่วนใหญ่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามาทักทายผมนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีปีใหม่ ทนายผ่านแล้วนี่ โรงน้ำมันต้องขอยอผ่าน ไอ้ไม่รู้ว่าโรงผลิตน้ำมันต้องผ่าน GMP นะ ต้องไปขอ ต้องติดต่อที่จังหวัดนะครับ ในการทำในบ้านมาทำ ซึ่งจะลำบากกันตรงนั้นนะ แต่ก็จะพยายามอยู่ ใช่ ใช่ พี่นาง ทำไปเนาะ ทำให้มีความสุขอะครับ อย่างน้อยไม่เหงา แบบมีเพื่อน สามสมนะครับ สมพร สมหวัง สมปรารถนาทุกท่านกันละกันนะครับ ปีใหม่ 2567 นะครับ Happy New Year เนาะ2020แล้วมาต่อๆกันง่ายด้วย พี่ไม่ได้ทำอ๋อพี่ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ นั่นแหละพี่ก็สนุกสนุกลองทำก็ได้พี่ แต่พี่นางก็เก็บได้เยอะ7 เดือนผมก็นั่นแหละผมก็มาทักทายยามว่างยามพักเวลาไลฟ์เราแชร์ข้าวคลิปเร็วใช่ไหมใช่ไหมครับผมยังไม่ได้อาสาพัฒนาทุ่งช้างครับบรรยากาศสุดๆครับหนาวใช่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ตอนนี้ปีนี้อากาศไม่หนาวเท่าไหร่อย่างแล้วครอบครัวไปทางไหนเนาะ ผมก็ดูในไลฟ์สดหลายๆท่านนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ทำกันแล้วช่วงปีใหม่ก็บ้านเล็กๆครับพี่สวัสดีมากสวัสดีครับพี่มีความสุขนะพี่คิดถึงคิดถึงเนาะ มีโอกาสก็มาเที่ยวได้ที่บ้านผมนะยินดีต้อนรับคนก็มาเต็มตลอดมาเยอะนะฮะ มาเที่ยว ที่เที่ยวหลายที่เที่ยวเยอะครับถ้าในตัวจังหวัดก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นวัดอะไรมันไม่สำเร็จ <laughs> สำเร็จเพียงแค่ได้เพื่อนได้ความสุขแค่นั้นเองแต่ไม่สำเร็จเรื่องการสร้างรายได้แต่ได้เบื้องต้นคือได้ดาวนะพี่นะเงียบมากไม่มีเหมือนไม่มีคนกลับมาเลยเนี่ยอำเภอที่ผมอยู่ก็เงียบจัดงานก็ไม่คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนแรกก็คาดหวังว่าการจัดงานน่าจะมีคนมาเที่ยวนี่ได้ สวัสดีครับ ขายลูกชิ้นเป็นไงมั่งพี่กุล โชติชัยใช่ไหมโชติช่วงโชติทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่อย่าทำแบบผมนะ <laughs> ทำแบบผมแล้วทำไม่ได้เรื่องอะ <laughs> ถ้าทำแบบผมนะแล้วเงียบมากไม่มีเหมือนไม่มีคนกลับมาเลยเนี่ยอำเภอที่ผมอยู่ก็เงียบจัดงานก็ไม่คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนแรกก็คาดหวังว่าการจัดงานน่าจะมีคนมาเที่ยวผมดูแล้วสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับชาวบ้านก็ไม่ค่อยกลับบ้านกันเท่าไหร่พี่น้องส่วนใหญ่ก็อยู่ ที่ทำงาน จะพยายามตอบให้นะครับตอนนี้ยัง อาจจะขาดไปนะครับอาจจะไม่ได้ทักทายไม่ได้ตอบไม่ได้ไปเยี่ยมนะครับต้องหยุดไปเหมือนกัน <laughs> บ้านสวนเหมือนกันเหมือนกัน <laughs> ผมแย่กับบ้านสวนจริงไหมก่อนผมได้20,000ตอนหลังเนี่ยผมแดงหมดแหละตอนนี้นะไม่เป็นไรแดงก็แดงไป ที่บ้านสวนสบายดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะขอให้ขอตัวไปดูหน้างานนะครับครับผมขอบคุณมากคุณบ้านสวนเดี๋ยวผมก็จะลงกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะลงแล้วครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ ความสูงก็ไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็เป็นจังหวัดที่น่าอยู่นะจังหวัดเป็นอำเภอที่น่าอยู่ อำเภอเล็กๆนี่แหละครับเดี๋ยวมันต้องถึง นะครับก็ขอให้ขยันแล้วก็ทำต่อเนื่อง นะครับทำต่อเนื่องอย่าขาดงานบ่อยคลิปของเพื่อนๆเนาะ ของหลายๆท่านนะรุ่นพี่หลายๆคนนะครับที่เขามียอดวิวเยอะๆเขาทำยังไงอย่างเงี้ยครับเราก็ <laughs> ได้ไม่เยอะเลยได้ไม่เยอะ ผมทำมั่งไม่ทำมั่งไลฟ์สดไม่ค่อยดีนะสวัสดีครับคุณทนายสวัสดีปีใหม่ครับมี2ห้างครับ สาขา1สาขา2อนารามี2สาขา นะครับพี่ไปเที่ยวเชียงรายแล้วค่ะอ๋อพี่ไปเที่ยวเชียงรายใช่ไหมเชียงรายก็เป็นคน ต่างจังหวัดนะครับมาเที่ยวกันเยอะ นะครับแต่โรงแรมอะไรนี้ที่พักเต็มนะครับบ้านผมนะผมแดงหมดแหละตอนนี้นะไม่เป็นไรก็แดงก็แดงไป ที่บ้านสวนสบายดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะขอให้สมัยก่อน2เลนเดี๋ยวนี้4เลนแล้วก็ไอสายการบินก็มีของนกแอร์กับมีของแอร์เอเชีย วันละ5เที่ยวไปกลับทำไปเถอะแบ่งปันมีอะไรที่มันดีๆแล้วก็เอามาลงโชว์มาอวดกัน มาแบ่งปันกันนะครับก็ช่วยๆกันไปสวัสดีปีใหม่ครับเฮียขอ ช่วงสิ้นปีก็โอ้ยหนุกหนานนี่หนุกหนาน หนุกหนานนะครับก็เพลินดีนะปีใหม่ปีนี้กาฬสินธุ์โอ้โหกิจการใหม่เหรอแต่ผมว่าดีนะลงน้ำเนี่ยมันลงทุนครั้งแรกจะเหนื่อย ขออย.ด้วยเด้อกาฬสินธุ์โอ้โหกิจการใหม่เหรอแต่ผมว่าดีนะลงน้ำเนี่ยมันลงทุนครั้งแรกจะเหนื่อย ขออย.ด้วยเด้อ ส่วนใหญ่ก็ลงในโปรไฟล์ของตัวเองนะครับก็